สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูพุทราจีนพันธุ์มังกรนะครับ เสียบยอดตอป่า นะครับ ออกใบได้สวยงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ ก็เป็นพันธุ์หนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจนะครับ ลูกเขาก็จะ อร่อยนะครับ แล้วก็ดกด้วยนะครับ การเสียบยอดตอป่านั้นก็วิธีทั่วไปนะครับ ก็ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการเสียบก็เอา กิ่งพันธุ์ พุทราจีนพันธุ์มังกรนะครับ ก็มา เสียบตรง ตอป่านะครับ ก็จะ ใช้วิธีการ เสียบนะครับ ควันแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ก็ใช้ระยะเวลา ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ถึงได้แตกยอดออกมานะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ